สวัสดีค่ะ ตัวจริงครับผม
ไอ้ พี่ไม่มีใครในหัวใจทีแต่ว่ารู้ข้าวว่า ทุกคนก็ชอบหม้อ
ครับนี่ตัวจริง
ที่กายากแกเจอตัวจริงที
นี่แหละครับผม
นี่แหละกาลากาบำนานแต่พี่ชอบเธอ
อ๋อครับ
ไอ้โชคดีนะ
ขอบคุณหมาครับขอบคุณหมา
ไอ้ช่วยบ้านพี่เขาเสีย
ครับผมขอบคุณหมาขอบคุณหมาครับผม
ชัดเจนไหม
ชัดเจนชัดเจนขอบคุณหมานะครับผม เอามาเจอกันแล้ว
เดี๋ยวข้อให้
อ๋อได้
ข้อเบอร์5บอกเบอร์5ไอ้เนี่ยข้อเบอร์5
ขอบคุณหมาขอบคุณหมาครับขอบคุณหมาขอบคุณหมาสวัสดีค่ะฝากของน้องหมอมุสังเบอร์5นะครับผม โอเคขอบคุณมากครับมาเอง ฟ้าของนายกอบจขอผมกันหมอมุสัง
อ๋อ
เนี่ยส่วนคนนี้หมอมุสัง
ผัดเผ็ดได้ทำหมดเรื่อง
แล้วกัน นะอย่าลืมเบอร์5นะสวัสดีครับผมขอบคุณมาน้องหมอมุสังเบอร์5กันนะ สวัสดีครับ
ที่นี่ตัวจริงแหละ
ตัวจริงนี่แหละตัวจริง
แต่จริงต้องใส่จริงแหละนะ
ครับ <laughs> ขอบคุณหมาขอบคุณหมาครับขอบคุณหมาครับสวัสดีค่ะฝากน้องหมอเบอร์5นะครับผม
เห็นว่าไปบ้านในสวนอยู่ลงใน TikTok
ใช่ใช่ใช่มาในสวน โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับได้ได้ได้ อย่าลืมนะคะ เบอร์5ค่ะขอบคุณนะคะโอเคขอบคุณมาก <laughs> สวัสดีครับ ฝากเบอร์5นี่เลยนะเบอร์5เขามาหมูสั่งนะครับขอบคุณมา ตัวจริงหมูสั่งเองในรูปหน้าฝากกัน
ในรูปอ่ะ
ในรูปข้าว ฟ้าครับ สวัสดีครับฟ้าของน้องหมอหมูสั่ง เบอร์5นะ ขอบคุณหมาสวัสดีครับผม <laughs> ราคาถึงกี่โมง
แก่หมดเลยครับ
อ๋อครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็ได้มาเดิน ที่ตลาดนัดวัดหมวงคลองไส้ท่าฉางนะครับ วันนี้ตั้งแต่มาเดินตอนแรกเลยมีคนโรจักว่านี่คือหมุดสร้างเบอร์5นี่คือทีมเบอร์5นี่คือทีมกันเข้าตีเหลืออยู่แล้วไล่คนเลยนะครับแล้วก็จะมีหลายๆคนมาช่วยกันเดินมาช่วยกันนำทางก็วันนี้ชอบขอบคุณมาหมานะครับชาวคลองไส้อำเภอท่าฉางทุกๆคนนะครับทีมงานกับพวกเรามาหมุดสร้างเดินทุกวันนะครับเดินทุกวันไปถึงชาวบ้านเองไม่ว่าวันไหนจนถึงเวลาสุดท้ายที่เราจะหาเสียงกันได้นะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่คลองไส้ขอบคุณชาวคลองไส้มาหมาครับหมอหมูสั่งเบอร์5ฟ้าชาวคลองไส้ทุกๆคนด้วยครับผม นี่ครับ